เนี่ยครับก็เดี๋ยวซื้อสับปะรดนะครับ มันรสชาติเป็นไงเปรี้ยวหรือหวาน หวานครับ หวานนะโอเค ว่า จะเอาไปกินแล้วเราซื้อที่เชียงใหม่เราก็เพิ่งหมดหมดไปเมื่อวานเนี่ยครับก็เลยมาซื้อกระเทียมโทนเพิ่มนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของร้านๆครับ
เอาที่เขาแกะแล้วมันถือว่าไง
ยังไงก็ได้เห็ด ภูฏาน
เอาไหมถุง
เอาเดี๋ยว
กี่ถุงถุงสองถุง
อ่าสองถุง ทอดมัน อ่า แต่อันไหนใส่เข้ากระเป๋าพี่ได้ก็ใส่เลยก็ได้
นี่เดี๋ยว
อันนี้มันทอดนะครับ ทอดมัน แทนนะฮะ นี่ครับ เติมโปรไบโอติกในลำไส้ใหญ่นะครับนี่ อันนี้ เงินสด ปกติ ครับ เห็นพ่อๆเขากินกันครับผม ขนมจีนเจ้าประจำนะครับ
ร้านหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่ง
อ่า ชุดละสี่สิบ
เอาแค่นี้เนาะ
อืม นี่ก็ซื้อขนมจีนมากินนะครับ การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ เนี่ยครับก็อันนี้ อยู่ในโซนที่เป็นเต็นท์นะครับ นะฮะก็จะเป็น อ่าอันนั้นจันผาเขียวหมื่นปีห้าสิบนะฮะอันนี้ปักกัดปักกัดนะฮะ ยี่สิบนะฮะ ก็ แต่ละร้านรู้สึกว่ามารอบนี้นี่จะจัดห่างๆกันนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งหน้าร้อน น้ำผึ้งหน้าหนาว ว่านชักมดลูกห้าสิบอันนั้นเป็นย่าม เจ้าเหนือหรือเปล่าไม่ใช่อันนั้นแบบลายผ้าขาวม้านะครับแปดเก้า หมุนไพร อันนั้นเป็นมะขามเปียกเอ้ยมะขามเปียกมะขามหวานอันคือหมา
ปอม
ปอมปอม ปอมปอมร้อนไหมลูก ขมิ้นขาว พับไฟจริงใหม่ เมื่อกี้ เกือบลืมครับบอกว่าเข้ามาก็ต้องโชว์พวกหลักฐานฉีดวัคซีนกันนะครับ อันนี้โซนสมุนไพรอันนี้กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง อันนั้นน่าจะเป็นอ๋ออันนี้นวดนวดไทยนะฮะ อ่าอันนั้น เสื้อผ้า นะฮะ ก็อันนั้นฟักทองกิโลยี่สิบห้า อันนี้ฟักทองดูแน่นมากอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อแน่นมาก อันนั้นงานสาน ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเท่าไหร่ ยังไม่ได้ซื้อเลยอันนี้แหนมหมูห่อละยี่สิบ ตรงโซนนั้นไกลๆเขาก็ที่จอดรถนะครับ อันนี้มีรถ รถไฟฟ้าที่ใช้ในสนามกอล์ฟ อันนี้เราเดินเล่นๆแบบแรนดอมนะ ปกตินี่แต่ก่อนเนี่ยช่วงก่อนโควิดนี่ก็ มาซื้อแทบทุกเดือนแล้วเพราะว่าชอบกินผักสลัดร้านประจำนะครับซึ่งช่วงนี้เขาก็ไม่ไม่ค่อยมานะฮะ อันนี้เป็นพวกทำ เวิร์กช็อปนะครับ อันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ก็เป็นทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ อ่า แกบ
แกบขายยังไงนะคะ แกบดิบ
ถุงละสิบห้าบาทครับเจ็ดถุงร้อย
อ่าเจ็ดถุงร้อยนะครับถุงละสิบห้า อันนี้มาซื้อปุ๋ยนะครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังเดินทางกลับนะคะ สามารถชาร์จ
ขาออกแวะมาเอาเหรอ
หรือจะใช้ผลตรวจ เอ ที เค
อันนี้กับดักแมลงนะครับ หลอดไฟ อันนี้เขาไม่มีสาธิตนะแต่ว่าลองดูคร่าวๆโหลดแอปของธนาคารออมสินนะครับ อันนี้เสื้อชมพูครับมาทำส่งเสริมการขายกันตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็อันนี้อะไรระบบ สูบน้ำเหยียบ ไหน น้ำเหยียบตรงไหนกำลังหาคน สาธิต อ๋อต้องเหยียบอย่างนี้โอ้เดี๋ยวต้องโอ้ย เฮ้ยน่าสนุกอะ โอ้เหมือนเหมือนนวดเท้า เนี่ยครับเดี๋ยวก็มีสปริงเกอร์ ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวไปเหยียบบ้างเดี๋ยว
ใช้แรงนิดเดียว
ใช้แรงนิดนึงนะอ๋อนี่
นิดเดียวนิดเดียวเองแค่นั้นแหละ
โอ้ นี่ครับไปละไปละแล้วโอ้ระบบสูบน้ำเหยียบอืมอ่ะถอยมา อ๋อเนี่ยต้องถอยไปสักแป๊บนึงนะครับ อันนี้ว่าเอิญว่าคนที่เฝ้าบูธก็ไม่อยู่อันนี้ก็เล่นกับเอ่อ คนที่มาเดินดูในงานด้วยกันนะครับ อันนี้ใครเป็นเจ้าภาพเนี่ย อาจารย์ชาตรี ส่วนสีแก้ว อันนี้นะฮะ อันนี้ก็แคปๆไป อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะคลาดกับ ทางคนที่มาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวส่องไกลๆก่อน ว่า ถ้าเรา คาดกับคนที่มาด้วยนี่มันถือว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่ทราบนะ ก็มองมองไปก่อน กล้วยเบกแตกเล็กสามห้าสามห่อร้อย มะม่วง สหกรณ์เกษตรอำแพงเซลล์ยี่สิบ แยมบับเบอรี่ห้าสิบเก้าเฮ้ย ถือว่าถูกเนี่ยเพราะว่า วันก่อนไป ซื้อแยมที่เซเว่นเนี่ยกระปุกแค่เมื่อกี้เนี่ยก็ ห้าสิบกว่าแล้ว นี่ขนมจีนน้ำพริกโอ้น่ากินน่ากิน มะม่วงเออเยอะนะช่วงนี้ ห้าสิบสี่สิบ มะละกอโอ้โห มี ขูดขูด นะฮะอันนั้น เป็นขนมรู้สึกว่าเขาจะ จากโซนด้านในมาขายด้านนอกหมดเลยนะ เออ สลัด ผลไม้สลัดผักยี่สิบบาท พริกแคโรไลน่ากล่องละยี่สิบโอ้หายไปหมดเลย ฟูแลลูกละสิบ กล้วยโอ้โหดูแน่นมาก เอ่อนั้น อันนู้นครับ ร้านกาแฟนะครับ ตรงเป็นสวนบัวนะครับมีสะพานไม้ อันนี้เขียงโอ้โห กำแพงเพชร โอ้ โห เนื้อแน่นมากเลยครับเนื้อแน่นมากอันนี้นะครับก็ เดินมา ส่วนของกินครับอันนี้เป็น ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ อันนี้ข้าวโพดคั่วโบราณยี่สิบห้าบาทเต้าหู้ปลาเต้าหู้ไก่สิบบาท มีกรอบ แต่วันนี้เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะ มาเดินนานๆนะครับ อันนี้อ่า อันนี้เป็นโต๊ะนั่งกินนะครับ เพราะอันนั้นมีจุดรับประทานอาหารนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้เป็น ขนมจีนเจ้าประจำนะครับ อ่า ชุดละสี่สิบ อืม นี่ก็ซื้อขนมจีนมากินนะครับ เดี๋ยวแวะดู ทั่วๆนะครับ อันนั้นมีมันเชื่อม เมี่ยงคำ อันนี้รู้สึกว่า โซนด้านในไม่มีนะครับ คือ เคยมาถ่ายคลิปเมื่อสักปี สามสี่ปีก่อนนะครับ จะมีโซนด้านในแต่ตอนนี้เนื่องจากโควิดเขาก็ย้ายมาด้านนอกนะครับ อันนี้ฝรั่งไส้แดงถุงแปดสิบโสรสหกสิบเซียนท้อเจ็ดสิบ อ่าอันนั้นน้ำอ้อยหรือเปล่า น้ำมะนาว ลูกลานลอยแก้วลูกตาลลอยแก้วแปะก๊วย ก็มีคนละครึ่งนะครับ หมอยูหมูยอเน้นเอ่อเมล็ดบัว อัญชันบำรุงสายตา อันนั้น ทอดมัน อ่า แต่อันไหนใส่เข้ากระเป๋าพี่ได้ก็ใส่เลยก็ได้ อันนี้มันทอดนะครับ ทอดมัน ไม่เหมือนกัน <laughs> นะครับ อันนี้ขายข้าวหมากนะครับแต่ว่าข้าวหมากหมดแล้ว <laughs> ก็อันนี้เป็นวันอาทิตย์ครึ่งหลังนะครับซึ่งเอ่อ ของก็หมดกันไปบ้างแล้วนะครับตอนแรกก็ว่าจะมาซื้อข้าวหมากครับหมดไปแล้วนะครับคงจะต้องหาร้านอื่นแทนนะฮะ นี่ครับ เติมโปรไบโอติกในลำไส้ใหญ่นะครับนี่ อันนี้ เงินสด ปกติ ครับ เห็นพ่อๆเขากินกันครับผมก็เริ่มหัดกินครับ กล้วยแน่นๆครับ นะครับ ชี้ไป ทางนู้น เนี่ยครับก็เดี๋ยวซื้อสับปะรดนะครับ มันรสชาติเป็นไงเปรี้ยวหรือหวาน หวานครับ หวานนะโอเค เพราะว่า จะเอาไปกินแล้วก็แบ่งมาทำแยมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็น target หลักครับก็คือหอมกระเทียม กระเทียมมัดละเจ็ดสิบ หอมแดง
แดง
อ่าอันนี้หอมแดงมัดละเจ็ดสิบสองมัดร้อยสามสิบ นี่โอ้กระเทียมโทน อันนี้ลูกเล็ก กว่าที่ซื้อที่เชียงใหม่นะครับแต่ที่เชียงใหม่เปลือกเปลือกจะแข็ง
กระเทียมจีนหัวใหญ่กระเทียม
อืม เพราะว่า เราซื้อที่เชียงใหม่เราก็เพิ่งหมดหมดไปเมื่อวานเนี่ยครับก็เลยมาซื้อกระเทียมโทนเพิ่มนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของร้านๆครับ ยังไงก็ได้ ถ้า ถ้ายังถ้ายังไม่แกะมันก็จะอยู่ได้นาน เออเอา
ก็อย่าลืมมาออกจาก
นี่เหมือนกันอะไรเจ็ดสิบสองมัดร้อยสามสิบ ก็เอาอย่างละสองมัดก็ได้
ราคาเดียวแต่คนละพันครับ
อ่า อ่า
เออพันเดียวกันแล้ว มันมีสองพัน
อืม นี่เนี่ยครับ สภาพ เพราะว่า พวกพวกนี้เนื้อมันจะแน่นกว่าอ่า นี่อันนี้หนึ่งมัดอ่า
ใส่ได้ใส่เกี๊ยวก็ใส่
อันนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ข้าว มีพริกนะครับอันนี้น้ำพริกลาบ น้ำพริกข่านะฮะ
อันนี้ดองเองเหรอคะ
ครับทำเอง
นี่ดองน้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งนิดหน่อย
อืมนิดหน่อย
ถ้าใส่เยอะจะดำ
แล้วอย่างนี้มันจะใส่ไอ้นั่นมันเหมือนกันไหมไม่เหมือน
อ๋อ ก็เอามากินเคียงอ่าอันนี้ไม่ค่อยเป็นวัตถุดิบ
อ๋อไม่ใช่ไอ้ที่
ก็ได้เอาเอามากินเออ มันรสชาติอ่าอันนี้ มันจะมีอันหนึ่งที่ยังเพิ่งดองได้ไม่นานก็มันก็ยังเผ็ดอยู่นะครับ
ไม่ใช่อันนี้
นี่พริกกะเหรี่ยงนะครับ ถุงละสิบนะครับ เผ็ด นี่ครับของที่พอจะยัดได้ก็ยัดเข้าไปนะครับ แหละ กระเทียมดองอ๋อโอเค เมื่อกี้เห็นพึมพำว่าน้ำเต้าหู้ถั่วห้าสีนะ น้ำ ถั่วห้าสีนะครับ
ตาลชิ้นละห้าบาท
เห็ด ปูตาน
เอาไหมถุง
เอาเดี๋ยว
กี่ถุงถุง
อ่าสองถุง อันนี้เราต้อง move on แล้วครับเพราะว่าตั้งใจมาเดินเท่านี้นะครับเพราะว่าเพราะว่ามาเดินบ่อยนะครับก็เลยไม่อยู่นานนะ เขาก็ ไปที่ที่จอดรถนะครับ นู่นนะครับไกลๆ โอเคครับสวัสดีครับ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับอันนั้นก็เป็น ทาง มีเลขเก้านะครับเนี่ยครับอันนี้ทางออกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเผื่อเดือนถัดไปได้กลับมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะมาถ่ายใหม่นะอาจจะมีสินค้าอะไรที่ แปลก นอกเหนือจากนี้ครับสวัสดีครับ